เพชรเปื้อนคราบโคลนเลนนั้นก็ยังเป็นเพชร เพียงแต่เช็ดคราบไคลก็ใสสุข หากคุณคือเพชรแท้อย่าท้อทุกข์ เพียงแค่ล้มแล้วก็ลุกบุกต่อไป Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และก็ที่สำคัญก็ต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า Big วัน เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์ หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาล่ะครับก็ที่ท่านเห็นอยู่ในหน้ากล้องขณะนี้นะครับก็ เป็นมีดจักรนารายณ์นะครับนะเป็นมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะ วัดหนองโพของเรานี่แหละนะครับแล้วก็ ส่วนที่จะมาเปิดให้ท่านได้รับชมนะครับก็จะเป็น มีดนะครับก็เรียกว่าเป็นมีด ขุดว่านนะเป็นมีดขุดว่านเป็น มีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับที่มีความยาวเฉพาะใบก็ อยู่ที่ ประมาณ แปดเก้า นิ้วนะครับนะเฉพาะใบนะเฉพาะใบก็ เจ็ดแปด นิ้วนี่แหละนะครับนะ อ่าแล้วก็ส่วนรวมด้ามฝักก็ สิบสี่ สิบห้า นิ้วนะก็จะมาเปิดให้ท่านได้รับชมนะครับนะ หลักๆเลยนะครับในการที่เข้ามานะครับทำคลิปทำวิดีโอก็ ต้องการที่จะนำเอาวัตถุมงคลหรือว่าเครื่องรางต่างๆนะโดยเฉพาะมีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะ มาให้แฟนคลับนะครับให้ทุกท่านได้รับชมนะ ก็ เนื่องจากว่าผมเองก็ได้เก็บและก็ได้รวบรวมนะครับนะเอาไว้ค่อนข้างที่จะ พอสมควรนะครับโดยเฉพาะมีดหมอของหลวงพ่อเดิมนั้นก็ มากกว่า พระเกจิอาจารย์อื่นๆนะ เรียกว่าผมเองนี่เป็นสายตรงของหลวงพ่อเดิมเอางี้ดีกว่านะครับนะ เอาละครับวันนี้นะครับก่อนอื่นผมเองนะครับนะ Nakarin มีดหมอก็ต้องยินดีนะครับนะ ต้อนรับทุกๆท่านนะครับนะ ที่เข้ามาติดตามเยี่ยมชมอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะ วันนี้เรามาดูกันนะครับมาดูกันเป็น มีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดเล่มนี้นะ ก็จะมาให้ท่านได้รับชมนะครับนะ ขออนุญาตนะครับก็คือหยิบขึ้นมาเลยนะ เป็นมีดด้ามไม้นะครับนะที่ท่านเห็นอยู่เป็น มีดด้ามไม้นะก็คือฝักไม้นี่นะครับก็ ที่กำลังชมอยู่ในขณะนี้นะ นะครับเป็นมีดที่ ขุดว่านที่ไม่ค่อยได้เจอไม่ค่อยได้เจอกันสักเท่าไหร่นะครับถือว่าเป็นมีดอีกเล่มหนึ่งนะครับเป็นมีดชั้นครูนะ แม้รัดก็จะเป็นเงินนะครับนะเป็นเงินสมัยเก่านะเป็นเงินผสมกับแปะตังนะที่เท่าที่ผมดูแล้วนะ อ่ามันก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับนะ อ่านี่ก็มีความ งดงามนะครับมีความงดงามมากเลยทีเดียวนะเป็นมีดที่ หาชมกันได้ยากอีกเล่มหนึ่งนะต้องต้องเรียนอย่างนั้นนะครับนะ ผมพยายามจะ ซูมให้ท่านได้เห็นนะครับนะ ก็ เป็นขุดว่านที่ต้องเรียกว่าควานช้างนะครับนะขุดว่านควานช้างนะขนาดใหญ่นะครับนะ เอาละครับในมีดหนึ่งเล่มนี้ก็จะมีองค์ประกอบด้วยกันก็คืออยู่สามส่วนใหญ่ๆนะครับหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของฝักนะครับที่ท่าน กำลัง ชมอยู่ในขณะนี้นะครับนะ ดูรอยฝักนะครับก็จะมีรอยผุสักนิดหนึ่งนะครับนะเท่าที่ ท่านดูท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับนะเป็นมีดที่ ค่อนข้าง เก่ามากนะครับนะเป็นมีดยุคกลางนะครับในช่วงต้นๆของยุคกลางว่ากันง่ายนะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับขออนุญาตก็จะซูมให้ท่านได้เห็นรายละเอียดนะ ให้ชัดๆนะ อ่านี่นะครับเนี่ยพอเราดูในส่วนของภายนอกไปแล้วก็ดูในส่วนดูในส่วนของภายในนะครับนะ อ่านี่ภายในนะครับก็เป็นมีดที่ อ่าเต็มไปด้วยในเรื่องของคราบไคลนะ การเข้ามาวิเคราะห์การเข้ามาพิจารณานะครับก็คือมีดนี่ก็คือ อ่ามีหลักการในการดูนะครับหรือการพิจารณาก็คือง่ายๆนะ หนึ่งก็คือจะต้องมาวิเคราะห์นะครับนะพิจารณาในเรื่องของความเก่านะ ว่าเก่าได้ยุคได้สมัยหรือเปล่าประมาณนี้นะ อ่าก็คือมาพิจารณาในเรื่องของความเก่าส่วนที่สองนะครับนะหลักในการดูก็มาดูถึงความเป็นธรรมชาตินะ อ่าความเป็นธรรมชาติก็จะบ่งบอกนะครับนะ อ่าก็คือ ไม่ต้องไปโกหกกันว่ากันง่ายนะ อ่าให้ธรรมชาติเป็นตัวที่เขาเรียกว่าชี้วัดนะครับเป็นตัวที่บอกดีกว่านะ ถ้าผมไปบอกว่าเก่าอย่างนั้นนะครับสุดยอดอย่างนี้ก็ บางท่านก็บอกว่าไม่เชื่อบางท่านก็บอกไม่ใช่นะ อ่านะครับนะให้ธรรมชาติเป็นสิ่งที่ ชี้นำดีกว่านะ อ่านะครับคนพูดจะพูดให้ดีแค่ไหนอย่างไรพูดได้หมดนั่นแหละครับนะแต่พูดไปแล้วเนี่ยก็ถ้าของมันไม่ใช่มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะ อ่าก็ลองดูนะครับนะลองดูนี่นะก็ที่สำคัญนั้น ได้มาในใบมีดนะครับก็จะเต็มไปด้วยอักขระนะ อักขระทั้งหมดเลยนี่ครับก็ เต็มไปด้วยความ งดงามนะครับเต็มไปด้วยความงดงามนะ นี่ครับก็นะ ลองดูนะครับนะ เมื่อกี้เราดูในส่วนของภายนอกนะครับนะก็เห็นข้างนอกก็ว่าเก่าแต่ข้างในนั่นก็คือเก่ายิ่งกว่านะ ก็ในรอย มีรอยผุนะครับนะฝักข้างในนะผุจนทะลุข้างนอกว่ากันง่ายนะครับนะอย่างที่ ให้ท่านได้ดูเมื่อสักครู่นี้นี่นะครับนะ ช่วงปลายก็จะมีรอยผุนิดหนึ่งนะครับนะเป็นมีดที่ เก่าแก่นะครับเป็นมีดที่เก่าแก่นะ ทุกเล่มนะครับมีดส่วนใหญ่นี่ก็จะ ได้มาจากชาวบ้านทั้งสิ้นเลยนะครับนะผมเป็นคนที่ ใฝ่หานะครับนะ ค้นคว้าหาของเก่าว่ากันง่ายนะครับนะโดยเฉพาะ ถ้าเป็นของหลวงพ่อเดิมนะครับนะ จะอยู่ใกล้ไกลนะครับขนาดไหนถ้าเป็นหลวงพ่อเดิมนี่ก็คือไปหมดว่ากันง่ายนะ ไป ตามหาล่าของ ของดีว่ากันง่ายนะ นะครับก็เอามาเก็บแล้วก็รวบรวมเอาไว้นะครับนะพูดถึงมีดหลวงพ่อเดิมเนี่ยผมก็ได้สะสมนะครับตั้งแต่สมัยเป็น วัยรุ่นนะครับนะเป็นหนุ่มๆนะครับก็ส่วนใหญ่ผมเองก็ โตมาในเส้นทางเกี่ยวกับเครื่องรางอยู่แล้วนะครับนะสมัยก่อนคุณตาผมก็ ผมก็เคยเล่าให้ฟังนะครับนะเคยเล่าประวัติของคุณตาผมให้ฟังนะ สมัยผมเป็นเด็กผมก็ อยู่กับคุณตานะครับนะที่สำคัญคุณตาของผมเนี่ยท่านเป็นหมอพื้นบ้านก็เรียกเป็นหมอในยุคโบราณว่ากันง่ายนะ ก็ได้ทำการ ช่วยคนนะครับรักษาคนมามากต่อมากเรียกว่านับไม่ถ้วนกันแล้วกันนะ ก็เรียนท่านไว้อย่างนั้นนะครับนะ ลองดูนะครับลองวิเคราะห์เจาะลึกดูนะครับนะลองดูด้วยมุมมองด้วยสายตาของท่านก่อนนะ ผมก็จะบอกนะครับนะของยุคแล้วก็ของครูบาอาจารย์นะ กระทั่งของช่างนะครับนะ ให้ท่านได้รับชมไปก่อนนะ ศิลปะนะครับนะมีดเล่มนี้ก็เป็นงานของช่างสอนนะเป็นงานของช่างสอนนะครับนะ ก็เป็นศิลปะของ ช่างที่นอกจากที่จะมีฝีไม้ลายมือค่อนข้างดีที่ยิ่งกว่าก็คือในเรื่องของความซื่อตรงความซื่อสัตย์นะครับนะ ของช่างสอนนะ เป็นช่างที่หลวงพ่อท่านได้คัดสรรนะครับท่านได้คัดเลือกเอาไว้ว่ากันง่ายนะ อ่านี่นะครับก็ ให้ท่านได้ลองชมดูนะครับเอาล่ะครับพอดูมาพิจารณาในส่วนของเนื้อ หรือว่าผิวนะครับนะในเรื่องของคราบไคลความเก่า หรือว่าสนิมต่างๆแล้วเราก็มาดูนะครับว่า ในใบนี้นะครับก็จะตอกนะครับเป็น เขาเรียกว่าพระคาถาอะไรเอาไว้นะครับนะ ที่ดูนะครับเป็น ตอกคำว่า พุทธคุณเก้านะครับนะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นพุทธคุณเก้าก็หมายความว่ามีอักขระทั้งหมดอยู่ในใบมีดนี่เก้าตัวนะ ตัวที่หนึ่งจะตอกคำว่าอะนะครับตัวที่สองจะตอกคำว่าสังตัวที่สามจะตอกคำว่าวิตัวที่สี่จะตอกคำว่าสุตัวที่ห้าจะตอกคำว่าโล ตัวที่หกจะตอกคำว่าปุนะครับนะตัวที่เจ็ดจะตอกคำว่าสะนะครับนะ ปุนะครับปุสะนะครับแล้วก็ตัวที่แปดจะตอกคำว่าพุนะตัวที่เก้าจะตอกคำว่าพระนะ ถ้าเราจะอ่านนะครับเป็นประโยคเราก็ต้องอ่านคำว่าอสังวิสุโรปุสะภุพะนะ เป็นพุทธคุณเก้าเรียกว่า จะนิยมตอกนะครับนะกัน ไว้เยอะตามหลักมีดนะครับมีดนี่ก็ ถ้าเล่มไหนนะครับถ้าเป็นสมัยก่อนหลวงพ่อท่านไม่ได้บรรจุในเรื่องของ มวลสารเอาไว้ตรงกันนะครับนะส่วนใหญ่ท่านก็จะตอกนะ เป็นอักขระนะครับเอาไว้ ในใบมีดนะครับในใบมีดนะ ที่สำคัญนะครับมีดเล่มนี้นะครับนอกจากที่จะ ตอกอักขระนะครับเอาไว้แล้วนะครับบนใบมีดนี่ก็ยังฝังตะกรุดเอาไว้ บนกันของมีดนี่ก็คือเป็นตะกรุด ขนาดใหญ่นะครับนะเป็นโผล่ออกมาที่ท่านเห็นอยู่ในกันนะครับของมีดนะครับนะ ก็จะเรียกว่า ไม่ธรรมดานะครับต้องบอกว่าไม่ธรรมดามีดเล่มนี้นะ ก็จะถูกฝังตะกรุดเอาไว้นะครับนะบน กันมีดนะครับนะ บนกันมีดถ้าเป็นมีดนะครับยุคต้นๆสมัยก่อนนะครับนะในยุคต้นๆเนี่ยหลวงพ่อก็จะ บรรจุเกศาของหลวงท่านลงไปด้วยนะครับนะเช่นเกศาที่ท่านปง ไว้นะครับในวันแรมเขาเรียกว่าขึ้นสิบห้าค่ำนะ ก็จะถูกเก็บนะครับเกศาทั้งหมดของหลวงพ่อนี้จะถูกเก็บเอาไว้นะครับนะใน ขณะที่ ปงผมทุกๆครั้งนะจะเป็นวันพระใหญ่หรือเป็นวันพระเล็กก็ตามนะครับนะ ก็จะเก็บเอาไว้เพื่อที่จะบรรจุเข้าไปในกันมีดนี่แหละนะ อ่าอันนี้ก็เรียนทุกท่านเอาไว้นะครับนะทีนี้มาดูนะครับอีกด้านหนึ่งนะ อ่าอีกด้านหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็น พุทธคุณเก้าเช่นเดียวกันนะครับนะแต่จะตอกนะครับจะตอกเขาเรียกว่าเป็น กลับหลังนะครับนะเป็นตอกกลับหลังนี่นะ อ่านะครับนะตัวนี้ก็จะปกติเราจะอ่านอสังวิสุโรปุสะภุพะใช่ไหมครับ อ่าแต่พอเราท่องกลับหลังนี่ก็จะเป็นนะพระพุสะปุโรสุวิสังอะนะครับนะ พระพุนะครับนะพระพุสะปุโรสุวิสังอะนะอันนี้ก็ เป็นสวดถอยหลังนะก็จะเป็นพระคาถาที่ เขาเรียกว่าเป็นมหาอุดนะครับนะแล้วก็ใช้ได้ ครอบจักรวาลต้องบอกว่าอย่างนั้นเลยนะก็เรียนทุกท่านนะครับนะให้ท่านได้ทราบเอาไว้แบบนี้นะ ส่วนนะครับน่าดูในส่วนของ ใบไปแล้วนะครับก่อนจบเราก็มาไล่ดูในส่วนของ รายละเอียดของฝักนะครับนะของฝักนี่นะก็เรียกว่า คงจะไม่ต้องไปพูดถึงว่าความเก่านะครับนะถ้ามียุคกลางนี่ก็มีอายุ แปดเก้าสิบกว่าปีว่ากันง่ายนะ ยุคปลายนี่ก็มีนะครับนะถ้านับถอยหลังมาก็เจ็ดสิบกว่าปีมาถึงแปดสิบกว่าปีนะยุคปลายนะก็เนื่องจากว่ามีด ยุคปลายนี้หลวงพ่อท่านก็ได้สร้างเอาไว้ตั้งนะครับนะ จนท่านมรณภาพว่ากันง่ายนะครับนะ นับถอยหลังมาจากปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่นะ ก็จะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบกว่าปีต้องบอกว่าอย่างนั้นอันนี้ถ้าเป็นมีดยุคปลายนะแต่มีดยุคกลางนี่ก็คือแปดเก้าสิบกว่าปีว่ากันง่ายนะครับนะ อ่านี่มาให้ท่านได้รับชมนะเอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือ อยู่ที่สิบสี่กับศูนย์ อ่ากับสิบสี่วินาทีนะครับนะ อ่านี่นะครับนะก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับก็สำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะจะเป็นท่านเก่าหรือว่าจะเป็นท่านใหม่ก็ดีนะครับหากท่านชมแล้ว อ่าเมื่อท่านติดตรงไหนท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะ ก็อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยนะครับเอาไว้ติดตรงไหนก็คือให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ก็ให้ท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะ เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะครับนะในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านนะครับอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ